โอ้ย 3-2 ข้ามเนี่ย ไปด้านหลัง ไปต่อด้านหลัง ไปด้านหลังต่อ ข้ามไป ออกครับ 3 เท่า ข้ามไป ไปด้านหลัง ไปไม่ทันแล้วครับ อยู่ดีก็มานำอยู่นะครับตอนนี้ 4-3 โอ้ลุ้นระทึกเหลือเกิน ข้ามไป ทันไหม ได้ไหม ได้อยู่ ไปด้านหลังนี่แน่4 เท่า ข้ามไปโอ้เสิร์ฟดีด้วยดันไปด้านหลัง ลงครับ อยู่ดียังนำอยู่นะครับ 5-4
มันไปไหนล่ะ
ข้ามไป ได้อยู่ ไปต่อเรียบร้อยแล้วมึงไปด้านหลังต่อไปด้านหลังอีก ไปด้านหลัง ไปต่อ โอ้โห แม่งวิ่งอยู่หน้าเน็ตจริงๆแม่งวิ่งอย่างเดียว มึงวิ่งอย่างเดียวจริงๆ 6-4ข้ามไป โอ้โหเสิร์ฟดีจริงๆนะตอนนี้ 7-4กระโดดบล็อกแม่งกระโดดบล็อกแม่งเลย ข้ามไป ไปนะ เรียบร้อยครับ 8-4 เปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดนครับ ข้ามไป ออกครับ 5-8 3 แต้มครับ3 แต้ม มาอีกแล้ว ข้ามไปโอ้โหเสิร์ฟสวยด้วยมาแล้ว อ้าว แล้วมึงไม่คิดจะรับอะไรเลยเหรอ เขาก็คิดว่ามึงอยู่ข้างหลัง แล้วมึงก็วิ่งหนีสวนขึ้นมาดื้อๆซะงั้นอ่ะ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตั้งสมาธินิดนึง
ข้ามไป ดันไปด้านหลัง ดันไปบ้างดันไปต่อ ดันไปอีก ดันไปด้านหลังดันต่อไปวิ่งก่อนไปด้านหลังเรียบร้อย ตามมาครับเป็น6-9 3 แต้มครับ โอ้โห มึงจะกระโดดทำไมวะกูอยากจะรู้จริงๆเลย16
ตั้งสมาธิก่อนใจเย็น
ข้ามไป ดันไปด้านหลังดันไปอีกเรียบร้อยไหมยังมาอยู่ ไปเลย ออกครับ11-6โอ้สถานการณ์ตึงเครียดแล้วครับวอลเลย์แบร์ ข้ามไป ดันไปด้านหลังต่อ ไปต่อเฮ้ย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 โอ้โหไอ้ห่า นมเกือบไปเกี่ยวเน็ตอีกโอ้โหกู ฟาวครับฟาว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ scoreboard ครับดูตัวเลขให้ดีครับ เท่าไหร่ครับ6ใช่ไหมนั่นเรียก6เลยนะ ข้ามไป ดันไป ดันไป ไปอีก ไปต่อไปไป ไปต่อด้านหลัง โอ้โห13-6โอ้นาเดียกระโดดบล็อกเมื่อยไปหมด ข้ามโอ้โห ไม่ข้ามครับ7-13 6แต้มครับ6แต้ม ข้ามไป ลงครับ โอ้โห8-13 5แต้มครับ ข้ามไป ดันมาด้านหลัง ข้ามลูกเรียบร้อย match point match point ครับ เสิร์ฟเพื่อปิดแมตช์เลยครับ ข้ามไป ไปต่อ ไปด้านหลัง ออกครับยังยื้ออยู่ครับ <laughs> และลูกตัดสินอยู่ในมือมันด้วย ชิบหายแล้ว ทุกคนจับจ้องอยู่ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงครับขอแป๊บนึงครับขอแป๊บนึง ผมเครื่องเท้าแป๊บนึงครับผมเครื่องเท้าก่อนครับโอ้โห match point ครับ14-9ปิดแมตช์เลยไหม ข้ามไปมาด้วยมึงไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้โหยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอมครับ10-14ยังเป็น match point อยู่นะครับยังเป็น match point อยู่ ทุกคนมองคุณอยู่ครับ เสิร์ฟเพื่อเอาเป็นลูกผูกเชือกขยันเชือกหลุดเหลือเกินนะมึงเนี่ย ข้ามไปเรียบร้อย